การปฏิบัติการสนับสนุนการอพยพคนไทยจากเหตุการณ์ความขัดแย้ง ณ สาธารณรัฐซูดาน ปัจจุบันแนวโน้มสถานการณ์ด้านความมั่นคงมีความอ่อนไหวและทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก กองทัพอากาศจึงต้องเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการทางทหารที่นอกเหนือจากสงครามหรือ Military Operations Other Than War โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมความพร้อมในการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่อันตรายหรือ Non-Combatant Evacuation Operations โดยเป็นการลำเลียงคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศออกจากพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่ขัดแย้ง เช่น สงครามกลางเมือง เหตุการณ์ก่อการร้าย หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งต้องตระหนักถึงการเคลื่อนย้ายประชาชนให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด โดยจะต้องบูรณาการความร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศ หน่วยงานด้านความมั่นคง และภาคส่วนต่างๆ ตามลักษณะเฉพาะความรุนแรงของแต่ละสถานการณ์ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดสถานการณ์ความไม่สงบในสาธารณรัฐซูดาน จากความขัดแย้งทางการเมือง ระหว่างกองทัพซูดาน และกองกำลัง Rapid Support Force อาร์ เอส เอฟ ซึ่งทั้งสองฝ่ายมีการใช้อาวุธปะทะกันอย่างรุนแรงในกรุงคาทูม ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐซูดาน ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่ออาคารสิ่งก่อสร้าง เช่น สนามบิน โรงพยาบาล มีประชาชนเสียชีวิตในขั้นต้นไม่น้อยกว่า สี่ร้อยยี่สิบ คน บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า สามพัน คน และผู้คนพยายามอพยพออกจากกรุงคาทูม อย่างไรก็ตาม ยังคงมีประชาชนจำนวนมากที่ยังติดอยู่ในเมืองหลวง ซึ่งกำลังเผชิญสภาวะขาดแคลนน้ำและอาหารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีความห่วงใยคนไทย และนักเรียนไทยที่อยู่ในสาธารณรัฐซูดาน ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งได้รับผลกระทบ และรอการช่วยเหลือจากเหตุการณ์ดังกล่าว จึงสั่งการให้กองทัพอากาศสนับสนุนกระทรวงการต่างประเทศ โดยเตรียมการอพยพคนไทยและนักเรียนไทยที่ได้รับความเดือดร้อน กลับสู่ประเทศไทยโดยเร่งด่วนที่สุด ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์การสู้รบในสาธารณรัฐซูดานยังคงมีความรุนแรง และยังไม่ได้มีการหยุดยิงอย่างเป็นรูปธรรม ดังนั้นการปฏิบัติการอพยพในครั้งนี้จึงมีความเสี่ยงสูง และเนื่องจากมีการปิดน่านฟ้าของสาธารณรัฐซูดาน กองทัพอากาศจึงต้องวางแผนการปฏิบัติภารกิจการบินในครั้งนี้ ด้วยความรอบคอบอย่างยิ่งยวด กองทัพอากาศได้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศ และวางแผนเตรียมการอพยพคนไทยและนักเรียนไทย ด้วยการส่งอากาศยานกองทัพอากาศรวม สาม เครื่อง ไปยังเมืองเจดดา ประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงสาธารณรัฐซูดาน ประกอบไปด้วย เครื่องบินลำเลียงแบบที่ สิบเก้า หรือ Airbus สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย จำนวน หนึ่ง เครื่อง และเครื่องบินลำเลียงแบบที่ แปด สี่ร้อยสามสิบ จำนวน สอง เครื่อง เมื่อคืนวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรออพยพคนไทยและนักเรียนไทยกลับสู่มาตุภูมิ ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศได้ประสานและนัดหมายการอพยพคนไทยและนักเรียนไทยออกจากกรุงคาทูมด้วยรถโดยสารขนาดใหญ่ในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเดินทางมายังพอร์ตออฟซูดานโดยใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สิบสอง ชั่วโมง และเดินทางต่อโดยเรือข้ามฝั่งมายังเมืองเจดดา ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งใช้ระยะเวลาเดินทางอีกประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นจึงเดินทางกลับสู่ประเทศไทยด้วยอากาศยานของกองทัพอากาศ คือเครื่องบิน Airbus สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย และเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ โดยกองทัพอากาศได้จัดชุดปฏิบัติการพิเศษเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยประชาชนคนไทยตลอดภารกิจ รวมทั้งจัดชุดปฏิบัติการแพทย์และชุดลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศเพื่อดำเนินการตรวจสุขภาพขั้นต้น ตลอดจนการดูแลเฝ้าระวังสุขภาพระหว่างเดินทางกลับให้แก่ผู้อพยพคนไทยและนักเรียนไทย นับว่าภารกิจครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งความท้าทายและความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศที่ปฏิบัติภารกิจการช่วยเหลือคนไทยและนักเรียนไทยที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบณสาธารณรัฐซูดานให้มีความปลอดภัยภายใต้การบูรณาการความร่วมมือระหว่างกระทรวงการต่างประเทศหน่วยงานด้านความมั่นคงและภาคส่วนต่างๆ กองทัพอากาศขอยืนยันว่ากองทัพอากาศพร้อมทุ่มเทสรรพกำลังทั้งมวลเพื่อสนับสนุนรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชนคนไทยที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ขอให้มั่นใจว่า กองทัพอากาศเคียงข้างประชาชน